แรกจ้ะ
ครับผม แต่เทศอลังการบางเลยบักไงครับเนี่ยกว้างคูณยาวนี่ประมาณผมว่าประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรได้เนี่ยครับเนี่ยนี่ก็เป็นบ่อหนูขุนครับ
จ้ะ
บ่อหนูขุนนี่ก็อลังการมาครับนี่2 เมตรคูณเมตร2 เมตรคูณ1 เมตรนะครับนี่ใหญ่มาก นี่ครับ
คิดว่ามันไปทางใดบ่ได้แล้วก็คิดว่าอยากเลี้ยงหนู
ครับผม
ตอนนี้ไปหาค้าขายทางไหนก็บ่มีหม่องสิลง
ครับผมครับเอามาครับจับ
บ่กล้าจับ
เอาจับเลยจับลงเลยครับ
จับเลย
เอาจับมานี่
มันบ่ตีนกัดดอกมัน
บอครับจับ
บ่
อย่ามันหลุดมือเด้อล่ะ
อย่าปล่อยเด้อล่ะ
จับแห้งๆเลยอ่ะ
ตัวเนี้ยอย่ามันหลุด
หลุดมือได้
เอาลงมาเนี่ยลง
มือ
อย่าไปลงปล่อยเด้อ
หลุดมือ
เอาลงครับ
น้ำมากัน
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับบ้านผมเองนะครับก็ มาส่งหนูให้กับน้องนะครับ ที่เขาอยากเลี้ยงหนูนะครับผมมาดูบ่อแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับบ่อเขาใหญ่กว่าบ่อผมอีกนะครับ <laughs> เริ่มใหม่คือเขาว่าทำอะไรทำทีหลังได้เปรียบครับทำระบบเขาก็สุดยอดมากเดี๋ยวผมไปแนะนำให้รู้จักกับน้องเขาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อหยังนะครับ
ชื่ออ้อจ้ะ
ชีวภาษาไทยหรือภาษาลาวครับผม
ภาษาลาวจ้ะ
เอาภาษาลาวครับผมโอเคอยู่นี่อยู่ไหนครับผม
อยู่บ้านหนองโดนจ้ะ
บ้านหนองโดนตำบลครับ
ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจ้ะ
ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
จ้ะ
ครับผมวันนี้ขออยากสอบถามต่อเนื่องครับคิดยังไงจึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
<laughs> มาอยู่บ้านแล้วบ่มีหยังเฮ็ดจ้ะ
อ๋อมาอยู่บ้านเลยมันไม่ยังเฮ็ด เลยอยากหาอาชีพเบิ่ง
จ้ะพ่อแล้วเบิ่ง
อยากเฮ็ดหยัง อ๋อพ่อเบิ่งก็เลยลงทุนให้พ่อ
จ้ะ
ตอนแรกว่าให้ทำเล็กๆน้อยๆคือโอ้โหเบิ่งบ่อดูอลังการมากเลยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดใบทั้งเบิดบ่ครับเนี่ยเริ่มใหม่ทั้งเบิดเลยเนาะ
ไป
จ้ะเริ่มใหม่เบิดจ้ะ
เริ่ม
ครับพออยากสอบถามครับ งบประมาณเท่าไหร่เบิดนี่ครับเนี่ยสวยๆขนาดนี้เฮ็ดจังซี่นะครับ
ประมาณ160,000จ้ะ
160,000เฮ้ย160,000ถือว่าก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อันนี้ 160,000รวมทุกอย่างค่าแรงค่าหยังทุกอย่างเลยจ้ะ
อุ้ยถือว่าถูกนะครับ160,000เท่านี้
ถูกแม่นบ่
ถือว่าแมนโอเคมากเลย ถือว่าโอเคครับ160,000ได้บ่อคุณนะบ่อคุณประมาณอลังการจุหนูได้ประมาณ10,000ตัวครับซ้ำเนี่ยบ่อเนี่ย <laughs> บ่อเยอะมากครับผมโอเคครับพาผมไปชมบ่อนะครับว่าบ่อเฮ็ดจังไหนนะครับผมมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับเบิ่งฝั่งหนูลงทางนี้ครับก็คือเริ่มต้นจากระบบน้ำเนาะ ระบบน้ำฝั่งนี้ก่อนครับนี่ระบบน้ำ
เบิ่งในคลิปใน YouTube อะจ้ะเบิ่ง
ครับระบบน้ำนี่ก็ถอดแบบมาเนาะคืออันนี้ต้องฟ้าต้องเปิดไว้นะครับอย่าปิดมันแรงดันบ่ได้
จ้ะ
คือมันสิดูดนี่ครับเปิดให้มันอากาศเข้า นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อฝั่งนี้คือตั้งใจเป็นบ่อขุนหรือว่าตั้งใจเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ตั้งแต่แรกครับ
พ่อแม่พันธุ์แต่แรกจ้ะ
ครับผมแต่เท็ดอลังการบางเลยบักไงครับเนี่ยกว้างคูณยาวนี่ประมาณผมว่าประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรได้เนี่ยครับเนี่ย นี่ครับยาวมากเลยครับนี่ นะครับแกทำแบบโอ้อลังการมากครับอลังการงานสร้างมากครับระบบน้ำที่เรียบร้อยนะครับนี่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ระบบน้ำก็ว่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยครับเบื้องนี้ครับเนี่ยดูครับเนี่ย นะครับเดินท่อเก็บท่อสายยางอะไรเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ผมบ่ทันเห็นระบบระบายน้ำครับผม นี่ที่มอง
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดวันนี้ก็เลยว่ามันสิจำเป็นบ่ก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนจ้ะ
จำเป็นมากครับผมเพราะว่าถ้าลาดพื้นมองนี่นี่ที่ระบายน้ำจำเป็นต้องมีมากเพราะเขากดน้ำเด่นเพราะน้ำออกมานี่มันสิเปียกมันสิแฉะได้ครับ
แม่นบ่ ตอนแรกก็มีแผนสิเฮ็ดแล้วสร้างเพิ่นก็เลยเฮ็ดเจาะๆไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยว่าเออ
ครับ ครับ ต้องทำที่ระบายน้ำแล้วเอาน้ำไปทิ้งข้างนอกนู่นเนี่ยครับ ครับทำเป็นพอฟรีซีลงมาด้วยครับเด้อ
จ้ะ
นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ มองนี้มันจะเปียกครับมันจะชื้นเพราะหนูกดน้ำตลอด นี่ครับฝั่งนี้ก็คือแพลนเป็นพ่อแม่พันธุ์ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อหนูขุนครับ
จ้ะ
บ่อหนูขุนนี่ก็อลังการมาครับนี่2 เมตรคูณเมตร2 เมตรคูณ1 เมตรนะครับนี่ใหญ่มาก นี่ครับ ก็คืออันนี้สร้างไปเบิ่งแบบมาอย่างดีแต่ว่าคือแบบนี้เห็นปะ <laughs> สร้างวัดอยู่ไสเนาะสร้างเนาะ นี่ครับโอเคครับปกติอยู่บ้านเฮ็ดหยังครับผมตอนเนี้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ
มาได้เฮ็ดหยัง
จ้ะ
ครับอยู่ซื่อๆแต่ว่าก็คืออยากมีอาชีพเนาะวันนี้ผู้ใดเป็นคนเลี้ยงครับผม
พ่อจ้ะ
คุณพ่อวันนี้ฟังพุ่นครับมีแผนที่ต่อไปบ่ครับฟังพุ่นครับเป็นบ่อเดียวว่างไว้ฟังพุ่นครับ
ที่จริงอ่ะมีแผนสิเอาลงหั้นแต่ว่าฝนมันสาดหลายก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยเอามาลงนี่ก่อนเดี๋ยวมีแผนสิต่อไปฝั่งพู้นอีกอะจ้ะ
อ๋อ อ๋อครับผมโอ้โหคืออลังการแต่ว่าเฮ็ดเทื่อเดียวจริงๆผมว่าก็ดีนะทำแล้วจบเนาะ ทำแล้วจบเลยครับผมว่ามันโอเคมากๆเลยครับผม โอเคนี่ทีมงานกำลังลงหนูอยู่ครับเดี๋ยวขอไปคุยกับคุณพ่อก่อนสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมไปยืนฟังนี่ก่อนเจ้าอยู่ฟังนี่มันบ่เห็นเจ้า
บ่
ครับผมประมาณนี้ วันนี้ คุณลูกอะครับบอกว่าสิเลี้ยงหนูจะรู้สึกจังไหนนะครับ
ก็ คิดว่ามันไปทางใดบ่ได้แล้วก็คิดว่าอยากเลี้ยงหนู
ครับผม
ซั่นเด้ไปหาค้าขายทางไหนก็บ่มีหม้องสิลง
ครับผม
เศรษฐกิจก็จั่งซี้ก็โอ้ตัดสินใจ
ครับ
ลูกก็ได้ก็เลยว่าอันนี้ก็เอาลองเบิ่ง
ครับผม
อันนี้ก็เลยลอง
ครับ
บ่ลองก็บ่รู้คือว่าน่ะเนาะ
ครับผมขนาดร้อนเลยครับนี่เฮ็ดอลังการมากเลยครับ วันนี้ลูกว่าเลี้ยงหนูเจ้ารู้สึกจังไดครับคือโอเคนำบ่ครับหรือว่าบ่โอเคตั้งแต่แรกหรือเจ้าเป็นคน
ก็โอเคนำลูกน่ะครับ
อ๋อโอเคนำกันเนาะ ครับผม
เพราะว่าลูกเป็นผู้หาเด้
อ๋อหลวงคุณมาหา
ลูกเป็นผู้หา
จังใดก็ได้ขอให้เฮ็ดเนาะ
ครับ
แต่ผมว่าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถอยู่กับบ้านได้ทั้งเบิดทุกคนนะครับผมนะครับ
อยู่กับบ้านได้เบิดทุกคนล่ะแต่ว่าเปิดโรงสีมันสิอยากไล่บ่ซั่นเด้
ครับผม เปิดโรงสีคันเป็นเปิดปกติบ่มีปัญหาครับก็คือหนูอาจจะมีอาการกัดลูกตอนที่เขารู้สึกว่าเสียงยังผิดปกติ
อ๋อ ช่วง จังว่าช่วงนี้อยากเปิดให้มันชินไว้ก่อนนะช่วง
เปิดปกติเลยครับผม ครับเปิดปกติเลย
เพราะว่ามันสิได้ชิน
ได้ชี้เขาตลอดป่ะครับเนี่ย
บ่โดนๆมันค่อยได้สี
อ๋อครับผมแต่ลงสีมันก็เสียงแบบมันเป็นเสียงตุกตักมันมีปัญหาหรอคัรับ
ม นดังอยู่
ครับผม
มันดังอยู่
ดังยืนวะครับพ่อ
ครับ
ก็ลองสีบ้างครับลองสีบ้างเด้อครับเด้อ
อืม
บัดนี้ไอ้ ลงสีอ่ะได้สีดุป่ะครับบ่ได้สีดุ
สีแทบทุกมื้อแหละแต่ว่า เข้าบ่หลายถุงมื้อละ5-6
โอ้โอเคแล้วครับถ้าทุกวันมันเป็นที่แบบเขารู้สึกโอเคทุกวัน
อืม
วันนี้ก็มีแกบพร้อมมีข้าวปลายพร้อมสบายเลยครับวันนี้
เนี่ย มีเข้าไปพร้อม
สบายเลยครับหนูกินข้าวปลายอ้วนตุ๊บเลย
อืม ยังว่าจั่งซั้นล่ะ
<laughs> ครับ โอเคครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นบ่อเฮ็ดท่านในเลี้ยวนะครับนี่เนาะ กำลังเริ่มมาวางครับผมอันนี้ก็คือวางต้นแบบคล้ายๆอยู่ฟาร์มเพราะว่าแถวนี้ก็มีมันจะมีบ่อ50 50นะครับคูณ80กับ25คูณ80นะครับ นี่ครับบ่อนี้ครับกะจีพอดีครับผม นี่ครับ ดูครับบ่อบ้านแววสีชมพูเลยครับผู้ได้เลือกครับสีชมพูนี่เลือกเองป่ะครับ
เลือกเองจ้ะ
เลือกเองขอเป็นสีชมพูดีกว่า
สุกกับแพงกับสีแดงสีชมพู
โอเคครับผม มาดีครับมียังสีฝากถึง FC ป่ะครับถึงคนที่ชมอยู่ป่ะครับ เจ้าสีบาจากไหน
จ้ะจักสิว่าจั่งใด
อ๋อแล้วแต่นวะครับ
จ้า
โอเคนะครับก็คือผู้ใดสนใจครับอยากเลี้ยงหนูอยากมาชมหนูอยู่เนี่ยครับสามารถเข้ามาชมได้ป่ะครับ
ได้อยู่จ้ะ
ครับอยู่นี่อยู่ไหนครับหันมาคุยกับกล่องนะครับว่าอยู่นี่อยู่ไสครับผม
อยู่บ้านหนองโดนจ้ะตำบลสามสวน
บ้านหนองโบนตำบลสามสวน
จ้ะอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอบานแท่นจังหวัดชัยภูมิขอเบอร์โทรหน่อยครับ
099
099
713
713
6193จ้ะ
6193ขันว่ามาบ่ถึกจังไดก็โทรมาบอกก่อนได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับน้องยังนะครับ
อ้อจ้ะ
น้องอ้อขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
จ้ะ <laughs>
ครับสวัสดีครับ คุณแม่ชื่อหยังเนาะครับเนาะ
ชื่อนิดจ้ะ
แม่นิดเนาะแม่นิดไอตอนลูกที่เลี้ยงหนูรู้สึกจังไดครับผม
จ้ะ ก็รู้สึกดีใจนำลูกอยู่จ้ะ
บ่ครับบ่แม่นว่าเอ๊ะบ่มีหยังเฮ็ดบ่คือมาเลี้ยงหนูบ่มีเวียกอื่นติ
บ่มีเวียกอื่นหรอกจ้ะ
ครับผม
ลูกก็ไปนอกบ่ได้ติดโควิดก็เลยอยากเลี้ยงหนูก็เลยให้เขาเลี้ยงลองเบิ่งจ้ะ
อ๋อ อ๋อครับผม ก็เลยเลี้ยงหนูเบิ่งเล่นเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง